ก็อันนี้นะคะเป็นสกินแคร์ที่อยู่ตรงโต๊ะทำงานก็คือเป็น Morning Skincare ทั้งหมด แต่ก็จะมีบางตัวที่ใช้แบบตอนกลางคืนบ้างนะคะหลักๆที่ใช้ก็จะมีตัวนี้นะคะของ Number Seven นะคะ Radiant Result Toner นะคะ เป็นตัวแรกแล้วก็ช่วงนี้ก็จะใช้ตัวนี้บ่อยนะคะของ Some by Me Brightening Toner เพราะว่าตอนนี้มีปัญหารอยสิว แล้วตอนนี้เราก็อยากได้ถ้าวันไหนนะคะ อยากได้แบบ Extra Hydration ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ Dior ตัว Real Yam Moisture Toner นะคะ เพราะมันช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็แบบช่วยทำให้ผิวนุ่มด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นตัวลายนี้นะคะ ที่แบบพูดถึงบ่อยช่วงนี้เพราะว่ากำลัง test อยู่ก็คือของดีโปรแกรม Line Vital Act นะคะ กับโลชั่น แล้วก็จะมีแบบพวกเซรั่มตอนเช้าหลักๆก็คือจะมีตัวเนี้ยที่เป็นเปปไทด์นะคะ แล้วก็มีแบบไฮยาลูรอนเซรั่มต่างๆ แล้วก็มีช่วงนี้กำลัง test ตัวเอ่อตัวนี้ Niacinamide ingredient นะคะ แล้วก็แบบมีพวกวิซีตัวนี้ก็มีโวตแต่ตอนนี้กำลัง test ตัวนี้ของ Timeless อยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบครีมต่างๆ ตอนนี้ก็จะมี Exit ครีมตัวนี้ก็เบรกไว้อยู่นะคะ เพราะว่ากำลัง test ตัวอื่น แล้วก็กันแดดนะคะ กันแดดเนี่ยวันนี้ใช้ CeraVe อันนี้ Eleven Factory Can Make นะคะ ก็แล้วแต่วัน เพราะว่าเราก็แบบ test หลายตัวก็เลยพยายามใช้ให้หมด แล้วก็จะมีข้างบนนะคะ ข้างบนจะมีตัว pad ก็จะสลับกันใช้นะคะ วันนี้ตัวนี้ก็จะมีแบบ Hard Lip Spot Pad ก็เอาไว้แบบเน้นแบบความชุ่มชื้น แล้วก็ตัวยูจา Biotic Pad ก็ช่วงที่สิวขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Honey Pad นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเรื่องแบบพวกรอยสิวเหมือนกันนะคะ Toning Peeling Pad แล้วก็ตัวนี้เป็น day cream แบบเดียวที่เป็นแบบอยู่ในกระปุกนะคะ ก็คือตัว Water Surge Gel นะคะของ Number Seven ตัวนี้ก็ test อยู่นะคะ ทั้งแบบตัวเซรั่มแล้วก็ night cream